ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่าพี่น้องครับมื้อนี้ผมต้องบอกว่าผู้ใดมักที่เด็ดงัวงามงัวใหญ่มื้อนี้ก็สิพามาเอาเน้นๆเลยเด้อครับพี่น้องครับเอาแบบเปิดราคากลางทงหน้ากันเลยทีเดียวมื้อนี้มีให้ชมแบบจุใจเด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ไส้ร้อยหกสิบนะครับพี่น้องครับทั้งแม่ลูกทั้ง หัวทองนะครับเนาะย้ายกันไปพูดอยู่ฟังพุ่นมิตรตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องนี่ ว่ามันเฉพาะมีแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับฟังทางนี้ก็มีอีกนะครับเนาะสื่อสองได้สามแม่ลูกงัวทองมีมาให้ชมแล้ว อยู่นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นของงัวของห้อยวินะครับพี่น้องพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์
ครับผมโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสย
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับงัวหลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเร็วๆกันเลยครับสวัสดีครับไอ้ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับผมสวัสดีครับโมพอกันเป็นปีนะครับ
ครับผมเป็นปีแล้ว
พอดีพี่บรรจุเพิ่นมาว่าง
ครับ
จองคิวเป็นปี
ครับผม
เอาเดี๋ยวจะได้เด็ดเลยครับเอาเบอร์โทรกับผมกับ ศูนย์ แปด สาม
อ่า
แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หกครับ
อ่า
อีกเบอร์หนึ่งก็ add ไลน์เลยน้ำกับศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สอง สี่ แปด หกครับ
เออนี่นะครับพี่น้อง
เฟซบุ๊กกับวินัยมาละครบครับผม
อ่ะนี่เราจะพาเบิ้งคู่แรกเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจัดง้อให้ดีจังหน่อยเกินนะครับเนาะอ่ะนี่นะครับพี่น้องเออเอาลูกเออขึ้นหลังเออนี่ไออันแม่เดินหน้านิดนึงโอเคเอาแม่ลูกคู่นี่ย่างหนาลูกพอไหนจักเดือนแล้วครับไอ้
เอาเลยครับ ตัวนี้ลูกเคหกแปดครับผมประมาณแปดเดือนเก้าเดือนได้ครับผม
แปดถึงเก้าเดือนนะครับเนาะอ่ะ เค เอฟ หกแปดเด้อครับพี่น้อง เออแม่สูงใหญ่ลูกกันหนาเด้อครับแดงดีพร้อมนะครับเนาะเบื้องไกลๆชัดๆเอาไอ้แม่ไอ้แม่เดินหน้าไปจังสิบกลมเออเอาแม่เดินหน้าไปนั่นไว้ เอออ่ะจักเดือนแล้วก่อนตัวนี้
ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนครับผม
แม่ท้องไปครับ
แม่พารอบสองรอบครับผมกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
แม่ใส่เคฟสามหนึ่งพันสองรอบ
ครับผม
ลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองในท้องครับผม
อ่าตัวนี้เป็นลูกที่สองนะครับเด้อสื่อสองรุ่นสามลูกแม่
ครับผมผ่านสองรอบแล้วครับ
เอาแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบได้ครับ
แม่ใส่ร้อยห้าสิบเอาเดี๋ยวสิอ่าคู่นี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่
ครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดพี่น้องมาเบิ้งเอาเด้อครับตัวบักใหญ่นะครับเนาะเจ็ดสิบเจ็ดเดี๋ยวสิพาเบิ้งหน้านะครับเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งไกลๆนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะเบิ้งรูปร่างหน้าตาง้อหูหูจึงเชื่องเจ็ดสิบเจ็ดคือง้อตัวใหญ่ใส่ใหญ่นะครับเด้อหนาหนา
ครับผม ลูกสาวตัวเดียวกับคุ้มแล้วครับ
เออลูกตัวเดียวก็คุ้มแล้วเจ็ดสิบเจ็ดมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งท้ายไปนี่นะครับเนาะ นี่ย่างหนาย่างบึกเลยนะครับเนาะ นี่ผู้ใดมักตัวใหญ่ๆแบบ แบบนี้นะครับเนาะมาเลือกเอานะครับ เออนี่นี่ง้อหูหูจึงเชื่องเด้อพี่น้องครับเอาไอ้เบิ้งท้ายยางครับบัดนี้ เดินเดินลูกเดิน
อย่างลูก
อ่ะ เดินพี่เลยเดินเออขวามาทางพี่ก็เออนี่ก็ได้ นะครับทั้งสิบ
อย่างลูก มันติดเสือก
ติดเสือกนะครับเนาะ
เอาไหมยางได้ไงอยู่
เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งมุมกว้างๆไกลๆน้ำครับบัดนี้ อ่ะเอายาง
เขาเข้าลูก
นี่เบื้องด้านซ้ายของ อ่าของลูกเพิ่นนะครับเนาะ
ขายางได้ลูก
เออนี่
ยางไป
อยากได้ก็มาเอานะครับเนาะ เออเอาแม่เดิน
ยางไปตรงนี้ลูก
เอาแม่เดินตรงมาทางคุณเลยครับยังสิเห็นชัดเออเพิ่นยังสิเห็นไล่ข่างเออตรงไปเลยตรงไปเลยนี่นะครับแม่เพิ่น นะครับเอาโค้งซ้ายไปครับบัดนี้ เออเดี๋ยวนี้เดินไปหาลูกครับบัดนี้ นี่ตำหนิบ่มีอย่างนะครับพี่น้อง
ผมมีครับผมรับประกันตำหนิครับผม
นี่คือตัวแม่เพิ่นต่อรองได้อันนี้ส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรีสบายอีสานครับผม
ทั่วภาคอีสาน ลูกบ่มีปานบ่มีดังนะครับเบื้องหม่องเดียวแล้วๆเลย
ลูกมุ้ยเปียวมีแมงเลยครับขังไหนก็ได้
ลูกเพิ่นนั่ง ลูกเพิ่นนั่งว่ายางซื่อๆพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ลูกเพิ่นบ่มักย่างมาได้เด้
ไปใช่ไหม เออ เดี๋ยวผมไล่หัวให้ยางกันเดี๋ยวสิเบื้องข้างขวาของลูกเพิ่นอ่าเบื้องชัดๆครับพี่น้อง นี่ ตัวลูกโอ้เมื่อกี้เบื้องข้างขวาแล้วเอาเบื้องข้างซ้ายแล้วก็แล้วเด้อครับพี่น้อง
เมืองขังไหนคือกันครับผม
เบื้องข้างขวาแล้วก็แล้วพี่น้องครับเอานี่นี่นะครับพี่น้องครับ
วันที่เจ็ดหมื่นเจ็ดบาทพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดต่อเอาผู้ใดมักง้อใหญ่ตำนี้บ่มีหยังดอกพี่น้องครับ อ่ะนี่แค่คู่แรก คู่สองไอ้เจ้าตัวไหนครับ
เอาแม่ท้องเลยก็ได้ไปเริ่มจากแม่ท้องมาเลย
จากแม่ท้องพุ่นเนาะ
ครับผมไล่มาเลยครับ
อันนี้จังเบิ้งกันนะครับเด้อ
ครับผมเดี๋ยวก็เบิ่งมันจะเสียไง
ตัวสีพาย นี่ให้ยังเบิ้งไปนะครับเนาะนี่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวจังเบิ้งกัน นะครับคู่นี้ อ่ะนี่แม่ท้องเดี๋ยวให้ พูดมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ ตัวที่สองเอา
แม่ท้องสี่เดือนห้าเดือนมาแล้วครับผม
ตัวไหนครับทางไหนตัวแรกได้บ่
คุณนะครับตัวแรกมาเลยครับ
โอ้ตัวแรกทางพุ่นสูงกันสิ
แม่ครับไล่มาเลย
ตั้งตัวนี้ก็หัวร้อยหกสิบแต่แท้ละตัวนี้
ร้อยหกสิบขึ้นหมดแล้วครับแถวนี้
หกสิบหกสิบเท่าไหร่บุพี่น้องแดงคัก เออเดี๋ยวจังเบิ้งไกลๆนะครับ อ้าวสิผ้าเบิ้งคูนี่
อะไรครับเป็นแม่ลูกเอาธรรมชาตินะรถนั่น
โอ้คูนี่เป็นแม่ลูกเตะ
เป็นแม่ลูกครับเปิดแยกครับ
เปิดแยกอันนี้ท้องทั้งสองตัว
ท้องทั้งสองครับ
เอาเอาตัวตัวแรกก่อนนะครับตัวลูกก่อนนี่
ลูก ลูก ลูกท้องสี่ถึงห้าเดือนแม่ท้องสี่เดือนครับ
อ่ะ อันนี้ลูกท้องสี่ถึงห้าเดือนท้องพอได้ครับตัวนี้ก่อน
ตัวลูกสาวท้องก็ไอ้ทศพลครับผม
ตัวนี้ใส่ตีถ้าว่าใส่ร้อยหกสิบด้วยพี่น้อง
ครับผม
ท้องทศพลจะเดือนหรอไอ้
ท้องทศพลสี่ถึงห้าเดือนครับ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับพี่น้องเอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทครับผม
อีหลีนบ่นี่
อีหลีครับเปิดขายแล้วครับ
โอเคนะครับเนาะ เออนี่นะครับ
สี่หมื่นสามพันบาทครับเอานี่เมืองเมืองผมนี่ผมนี่สูงร้อยห้าสิบเก้าครับนี่เมืองใส่กันเอา
อันนี้ตัวรองตัวรองได้อีก เบิ้งเทียบกับไอ้ ไอ้ห้อยวีแล้วเอานะครับพี่น้องเอาปล่อยเลยครับ
ครับผม ผมนี่สูงร้อยห้าสิบเก้าครับ
เออเดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวยางธรรมชาติเลยนี่เทียบกันเอานะครับเนาะ เออนี่ อีหลีมันบ่นี่
แม่ครับเปิดที่สี่สิบสามครับผม
ผมยัง สี่สิบสามตัวรองได้อีกพี่น้องครับ
ทองสี่ถึงห้าเดือนครับเมืองไทยครับ
เอาเดินเดินลูกเดิน ว่าหูหูเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งไทย
เมืองดากเพื่อนคุณครับผม
นี่นะครับเนาะ อ่ะ
ไทยเป็นไทยย่างนะครับย่างมึง
นี่ อันนี้แม่เพิ่นนะครับเด้อ
รู้ป่ะ นั่นแม่เพื่อนครับต้นนี้แม่เพื่อน
เดี๋ยวสิพาเบิ้งข้างซ้าย
แม่เพื่อนกับท้องคือกันลูกย่างลูกย่าง
เออนี่
เอาย่างให้เพื่อนมึงเลยธรรมชาตินี่แหละเฮา
นะครับ โอเคครับผม
บ่มีไม้เก่า
อ่ะปล่อยเลยอ่ะ
ย่างธรรมชาติเลย
เดิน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 นะครับ
บ่ต้องเก่ายาก
นี่เบิ้งตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมอ่ะ นี่เบื้องเทียบกับห้อยวีเอาเพิ่นสูงร้อยห้าสิบเก้านะครับเนาะ
ผมสูงร้อยห้าสิบเก้าครับผม
นี่ตัวนี้สี่สิบสามโอ้โหจึงเชื่องเด้อครับพี่น้อง
โอ้ครับผม
อ่ะอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องตำนี้บ่มีนะครับเด้อ
ผมมีครับผมรับประกันตำนี้ครับ
อ่ะนี่โอ้โหนี่เล็บบ่มีปัญหา เบิ่งมุมนี่อันนี้เป็นเบอร์สองเด้อครับพี่น้อง
เบอร์ที่สองครับ
เอออ่ะเบิ่งมุมนี่บอกกับยาวเด้อครับเด้อสี่สิบสามนี่ไหม มาถือก็ถือแน่แท้
สี่สิบสามครับผมแม่ท้องสี่สิบห้าเดือนครับผม
ไอ้บ่ได้บอกผิดมันบ่ครับ
ว่าอีหลีครับ
บอกอีหลีนะครับ
<laughs> ขายอีหลีครับ
ผมยันแล้วบอกผิดตัวต่อไปตัวแม่เพิ่นนะครับ
ตัวแม่เพิ่นคือกันครับแม่เพิ่นถือก็ลูกเพิ่นอีก
ถือก็อีก
ถือก็ลูกอีก
อันนี้ก็ใส่ร้อยห้าสิบกว่าบักหลาย
นี่ครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
เอออันนี้ก็ท้องคือกัน
นี่แหละครับแม่เพิ่นจะได้ทั้งแม่ทั้งลูกเอาเลยครับแปดสิบ
คู่นี่แปดสิบเนาะ
ครับผมแม่ทั้งลูกเอาทั้งแปดสิบเอาให้แล้วครับ
ซื้อ สองได้สี่นี่คือแปดหมื่น
ซื้อสองได้สี่ครับแปดสิบครับ
ตัวละแปดหมื่นเฉพาะแม่เท่าไหร่ครับ
เฉพาะแม่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สี่หมื่นหนึ่งเดี๋ยวได้ผมจะถามเมื่อกี้ท่านท่านได้รู้ว่าพ้องท้องพอใดนะครับตัวนี้ตัวนี้เพิ่นท้องพอใดครับแม่เพิ่นนี่
ต้องพอมันมี เอส เอส ห้าหกแปดครับผม
อ่า ท้องกับมัมมี่เด้อพี่น้องครับ
เอส เอส หกแปดครับ
ลูกตัวที่ไหนครับ
น่าจะเป็นลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องเด้อเออนี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งหลังข้างโอเคปล่อยแล้วครับอันนี้
ครับ อ๋อนี่แหละแม่เพิ่นครับ
นี่อ่ะ
มักซื้อสองได้มือซื้อสองได้สี่ก็ได้ครับ
ตัวนี้สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดครับผม
สี่สิบเอ็ดตัวบักง่ายเลยพี่น้องเอา
ครับ
มักซื้อสองได้ซี่เอาคูนี่ไปเป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อเอาสุดคุ้มเลยล่ะพี่น้องครับ
ซื้อสองได้สี่แปดหมื่นบาทครับ ส่งหม่องเดียวให้เลย
เออส่งหม่องเดียวให้เลยนะครับเนาะมันโตใหญ่เด้อพี่น้องครับอันนี้ร้อยห้าสิบกว่า
ใหญ่อ่างลึกมากครับ
ใหญ่แล้วก็อ้างเบื้องผลงานลูกของเพิ่น
นั่นแหละลูกเพิ่นตัวแรกครับ
ตัวแรกอันนี้ตัวที่ไหนครับนี่
นี่ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามนะครับพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งมันขายไปแล้วครับเจ้าของมันขายไปก่อน
เออนี่ เบื้องทายยางเดี๋ยวจะให้เบื้องมุมไกลๆเด้อครับเด้อ
เอานั่นเมืองเพิ่นใช้การรถนั่น
นี่ แม่กับลูกเอา
แม่กับลูกเพิ่นนั่น
นี่แหละครับคู่นี้สองได้สี่นี่แปดหมื่น
สองในสี่แปดหมื่นครับ
ตัวนี้ก็ใส่ร้อยหกสิบพุ่นไว้ครับพี่น้อง
เอาเลย
มันบ่เป็นง้อน้อยดิ
<laughs>
ขันผู้ใดว่าแพงจักสิว่าจังไดเด้อครับเด้อเอานี่
บ่กล้ายืนใกล้แล้วไทยบ่เหมือนเงา
เนี่ย มันยาวครับผมถอยมาบักไก่เด้นี่
มันเงาถอยบักไก่ยังไทยได้
อ่ะเล็บบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิหยังทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
เราประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
เออ ผู้ใดโทรก่อนใดก่อนนะครับบอกเลยนะครับเนาะ
ตำหนิเราประกันสักคนครับผมหนึ่งเดือนครับ
อ่ะนี่ อ่ะสิพาไปเบิ้งตัวต่อไป
ตัวต่อไปกับแม่กับลูกอีกคือเอาแล้วครับนี่
อันนี้ อันนี้เบอร์สองเบอร์สามต่อไป
เปิดแยกคือเอาครับ
ต่อไปก็สิเป็นเบอร์สี่ไอ้เบอร์สี่เบอร์นี่นะครับเด้อ
เป็นเบอร์เบอร์ที่สี่ครับผมตัวยืนเบอร์สี่ครับ
ตัวนี้ก็ใส่ร้อยหกสิบกว่าๆผุนเด้อพี่น้องแดงแดง ตัวนี้เป็นแม่ตัวนี้เป็นลูกครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกครับ
แต่ตัวแม่เพิ่นอยู่ใส่
นั่นแหละครับตัวแม่เพิ่นต่อไปนั่น
ป้าขึ้นใหญ่ก็แม่หลายแต่พี่น้องนี่ตัวแม่มันจะเมืองกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกตัวนี้แดงบักคัก ตัวนี้สูงร้อยหกสิบกว่านะครับเด้อ เบิ่งแล้วก็น่าจะเป็นง้อลูกแรกนะครับเนาะนี่เบิ่งขางทางนี้เออนี่นะครับ
ลูกหาสองศูนย์ครับตัวนี้
บัดนี้ท้องพ่อใด
ทองกับเคเอฟสามหนึ่งครับผม
ตัวนี้ท้องเคฟสามหนึ่ง
ห้าเดือนครับ
นะครับเด้อ เออโอเคครับ นี่ นี่ท้องห้าเดือนเคฟสามหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ลูกแรกนะครับเนาะ
ลูกแรกครับสาวทองแรกครับ
ตัวนี้กับตัวแรกตัวนี้สูงกันบ่พี่น้องกับตัวนั้น
สูสีกันครับมักตัวใดเอาเลยครับ
สูสีกัน ตัวนี้ไอ้เปิดเท่าไหร่
เปิดสี่สิบสามคือกันเลยครับเปิดให้เลือกรถ
ผู้ใดบ่เอาเสียใจนะครับผู้ใดผู้ใด
เอาเปิดสี่สิบสามกันครับรับประกันท่อง
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปนี่คือพลาดบักอย่างแห้งเลยล่ะครับเออนี่นะครับเด้อ สี่สิบสามงวดประกันทองนี่พี่น้อง
ประกันท่องครับผมรับประกันตำนี้ครับ
ทองพอได้ก่อย
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เคฟสามหนึ่งไหมครับผมงวดลูกแรกพร้อม
ราคาผสมกับสองพันหน่อยนะครับ
เมียน เอาเออเดินมึง ไหลไทยไหมครับเดี๋ยวเบิ่งไทยยัง
ยางลูกยางยางดีพดยางลูกยาง
ที่เบิ่งฟังทางขวาเออยังสิบ่ย้อนแสงพี่น้องนี่นี่นี่เบิ่งมุมไกลๆเอา
เอา มักท่าใดเอาเลยครับ
นี่สี่หมื่นสามพี่น้อง
เอาท่าถนัดเลยครับท้ายใกล้ว่าได้ครับมันใหญ่
นี่ มันใหญ่นะครับ
มันเต็ม
เบิ่งให้ไอ้ยางไปทางหลังมาทางคนเบิ่งไอ้เพิ่นสู
เอานี่ผมสูงร้อยห้าสิบเก้าครับนี่
นี่เบิ่งคนเอาเด้อครับพี่น้อง
<laughs> ผมสูงร้อยห้าสิบเก้าแล้วนี่
นี่ นี่สี่หมื่นสามมักคู่ใดโตใดเลือกเอา
นี่เอา เอาเลยนี่ผมสูงร้อยห้าสิบเก้าวัดเลย
ผู้ใดผู้ใดมีเงินมีงบถึงอยากเหมาได้เด้อครับพี่น้องเออนี่เอาอันนี้เบอร์ที่สี่เด้อครับพี่น้อง
เบอร์ที่สี่ครับผม
นี่บุดอันนี้แดงมาคักแดงแบบบ่มีปานนะ
สี่หมื่นสามครับ
เออเบิ่งนี่ อ่ะนี่ เอาเอาเบิ่งสิพาเบิ่งนิ่งๆบัดนี้เอานี่นะครับเด้อโอเคครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้แม่เพิ่นกับท้องคือกันเนาะ
แม่เพิ่งกระท่องครับผม
อืมมาแม่เพิ่นกับท้องคือกัน
แม่เพิ่งกระท่องสี่ถึงห้าเดือนครับผม
แม่นี่เป็นงวดที่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับผม
แต่ว่าให้ลูกตัวใหญ่แม่ท้องพ่อได้
เพิ่นมักตื่นเนี่ยนะเขานั่น
เออเออบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังตื่นตื่นไหม
<laughs> เพิ่นสิตื่นเยอะหน่อย
โอเคไปเลยครับบัดนี้
เอาเอาบ่คุ้มเพิ่นก็ได้บ่คุ้มเพิ่นยังบ่ตื่นเอา
เออ เอาตัวนี้ท้องพ่อได้ครับ
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งกันครับผม
ตัวนี้ท้องเคฟสามหนึ่งเท่ากันกับลูกนะครับเด้อ
เพิ่นอยากตื่นกล้องเยอะหน่อยครับ
ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ยืนไกลก็ได้ บ่ขาดร้อยสี่ห้าครับ
อ่ะ บ่ขาดแต่แท้ร้อยสี่สิบห้าเอาเดินไปลูก
นี่แหละครับแม่เพิ่น
อ่ะมุมนี้ย้อนแสงครับพี่น้อง
เพิ่นตื่นไม่กล้อง <laughs> ท้องสี่ถึงห้าเดือนครับผสมที่หลังลูกครับเพิ่นสิตื่นกล้องเยอะหน่อยเข้าใกล้บ่ค่อยได้
ท้องจักเดือนเหรอครับไอ้ สี่ถึงห้าเดือน เออเอาเดี๋ยวเด้อ
แต่ว่าเชื่องดีโพด
เดี๋ยวเด้อสี่ถึงห้าเดือนเนาะเป็นลูกตัวที่ใดครับนี่
ครับผม เป็นลูกตัวที่สามในท้องคือกันครับ
ตัวที่สามในท้องคือกันนะครับเด้ออ่ะ
ครับ
นี่นะครับตัวนี้ไอ้เปิดเท่าไหร่
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
อันนี้อันนี้สามหมื่นหนึ่งพี่น้อง
เอาเลยครับสามหมื่นหนึ่งพันบาททอง เค เอฟ สามหนึ่งครับรับประกันทองครับตัวทองแล้วครับ
อันนี้ว่าเป็นตัวไหนนะครับว่าขาดร้อยสี่สิบห้านะครับเด้อนี่หัวหางบักไงให้ลูกนี่บักไงเลยครับพี่น้อง
เขาใกล้ว่าได้มันเรียน
บ่เป็นอย่างธรรมชาติของงัวครับ
เขาใกล้ครับเขาใกล้มันตื่นกล้องกันซิ
เออแต่ว่าก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังดอกพี่น้องครับ
บ่ให้ครับบ่ให้บ่ให้ว่าเชียงสุดโต
ปกตินี่เพิ่นกินนั่นหญ้ากินหยังยุ่งเพิ่นก็ปกติอยู่ดีนี่นี่นี่สามสิบเอ็ดไผสิบ่เอานี่
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เอาซื้อ เอาซื้อๆซะไทยมาฮอดตัวนี่นี่ก็ไปขายต่อทำกำไรได้เด้อพี่น้องแต่ละตัวผมบอกเลย
มาเลย
นี่เอาเบิ่งนิ่งแล้ววะนี่อ่ะ นี่ไม่ตื่นแล้วซ้ำ
ผู้ใดว่าแพงก็
เออพิจารณาหาคลิป
ไปพิจารณากันครับผม
เออไปเบิ่งคลิปไอ้ก็ได้พี่น้องกันมาเพียงเอากันแต่ว่าเท่าไรแต่แท้นั่นละ
ก็ยังต่อรองได้สุดตัวอยู่ได้ครับ
แม่น บ่แบบนี้จะเสือแบบใดล่ะตำหนิบ่มีนะครับแต่ละตัว
ตรงนี้บ่มีครับรับประกันตรงนี้ครับ
ตำหนิแต่ละตัวนี่บ่มีนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปเบอร์
นี่มีตัวต่อไปนี่มีนมจริงจังน้อยครับนี่ตัวนี้ผมบ่ถือว่าเป็นตำหนิได้ครับทั้งฟาร์ม
ครับเอาตัวต่อไปโอเคเอา
ครับผมบ่ถือว่าเป็นตำหนิได้ครับตัวนมจริงตัวนี้มีนมจริงครับตัวอื่นบ่มี
ครับ ครับเอารายละเอียดของตัวนี้เบอร์เบอร์ที่ อ่า
จะเป็นเบอร์ที่หก
เบอร์ที่หก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพออะไรกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ ห้าหกแบน
หกเอาโอเคเบอร์ที่หกตัวนี้ท่องพอได้ครับ
ตัวที่หกตัวนี้ท่องบาลอนเจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ครับผม
อ่าตัวนี้ท่องบาลอนเด้อครับพี่น้อง
สามถึงสี่เดือนครับผม
เอียงกว่าครับ
บาลอนเจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ท้องสี่เดือนครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมติดทวนให้อีกที่หนึ่งนะครับเด้อเอาปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาธรรมชาติเลยครับอ่างลึกมากครับ
อ่ะ ธรรมชาติ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ผมติดทวนให้อีกที่หนึ่งตัวนี้ท้องบาลอนประมาณสี่เดือนนะครับเป็นง้อลักษณะลึกแล้วก็บดนะครับเนาะ
ครับผม อ่างลึกครับผม
ลูกโตที่ไหนครับ
ไก่เจ้าของมันว่าลูกตัวที่สองในท้องนะครับผมนี่
เจ้าของก็ว่าลูกโตที่สอง
ครับผม
นะครับ
เปิดว่ามันเขาทรงซื่อๆหรอครับ
ตามนี้บ่มีเดี๋ยวมาเบิ้งตัวนี้ว่าไอ้เปิดเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางไอ้ข่างนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นสามคืองบประกัน
เอาเลยครับอ่างลึกมากครับ
เดี๋ยวนะครับ อ่าตัวนี้คืองบประกันทองเนาะ
ประกันท้องครับผมและประกันตำหนิครับผม
สามหมื่นสามนี่ผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาครับพี่น้อง
อ่างลึกมากครับตัวนี้
มัก นั้น อ่านี่ อ่างๆลึกๆนะครับ นี่แหละเบอร์ เอ่อที่หกแล้วนะครับพี่น้องเอาตำหนิบ่มีนะครับเด้อ นี่หัวหางดำปืดเลยนะครับเนาะกสิมีตะหม่องตีคือนมติงนั่นแหละครับ อ่ะนี่ผู้ใดไกลงอกัดเดี๋ยวมันนี้มีไห้นะครับเนาะ เอออ่ะ นี่เลือกเอานะครับต่อรองได้สู่ตัวนั่นแหละพี่น้อง
ต่อรองในสุดตัวครับผม
เออนี่นะครับตัวที่หกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ที่เจ็ดครับไปหน่อยไปนี่ เออเอาแบบธรรมชาติกลางทุ่งนานี่แหละครับเจอของดีเขาแล้ว ต่อไปเบอร์ที่เจ็ดครับ
เดี๋ยวเบอร์ที่เจ็ด
อ่าพี่น้องครับวันนี้กสิพาเบิ้งคูต่อไปนะครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่ลูกเทพคือกันนะครับอันนี้ลูกพ่อได้จักเดือนเหรอไอ้
เอาครับ ตัวนี้ลูกนิ้วสติงครับผมประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนแม่แดงจัดเลยนะครับ
ครับผม
คู่นี้แม่สูงเท่าไหร่นี่
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
หาหมื่นหาคมใหญ่แม่ลูกเทพนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ลูกนิ้วสติงนะครับเป็นโบดแล้วก็แม่แดงเข้มอันนี้ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องอันนี้แม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ นี่
ถอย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 
แม่น่าจะท้องว่างอยู่ด้วยครับเด้ออ่ะเดี๋ยวได้ให้ไปไล่ตัวนั้นออกไปกันเออ
ถอย มันไม่แย่งซีนกันครับ
นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันมันตัวนี้มันมานะครับพี่น้องครับมันถึงมาแย่งซีนกันเออ
<laughs> ไม่แย่งซีนกัน
เออนี่นะครับเด้อตำหนิบ่มีน้อยเนาะ
ครับผมไม่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
ตำหนิไม่มีนะครับเอาเบื้องหลายๆมุมใส่กันพี่น้องเป็นงวดทีอ่าแม่ลามให้ลูกเทพๆนะครับเนาะ
ลูกเป็นเชือกยางน้ำกล่อง
นี่หน้าตา ลูกยางน้ำกล่องเลยพี่น้อง
<laughs>
เออนี่นะครับ ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ
ลูกกระแดงงามครับผม
ลูกกระแดงงามอันนี้ต่อได้เด้อครับพี่น้อง
ลูกของ ต่อรองได้ครับผมเปิดที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ต่อ ห้าหมื่น
โอ้ยห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นหามคนละคู่คู่เจ็ดหมื่นเจ็ดคู่พี่เด้อพี่น้องคู่แรกพี่
ครับครับครับคู่เจ็ดหมื่นเจ็ดคู่นั่นลืม
เออนี่นะครับพี่น้องอ่ะ
เอาเปิดห้าหมื่นสามใช่ไหมสันเอา
เอาห้าหมื่นสามพี่น้อง
เปิดห้าหมื่นสามเอามันหลงแล้ว
เออข้างซ้ายก็
เปิดห้าหมื่นสามเลย
ข้างซ้ายบ่มีปาน
ครับผม
บ่เป็นอย่างที่ลายแว้งตัวนั้นมากวนน้องครับผม
มันมากวนลูกมัน
เออนี่ ตัวนั้นมันสิมาหมุนมาหยอกกันเล่นนะครับเนาะ เออนี่
เปิดที่ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
ห้าหมื่นสามตำหนิบ่มีนะครับเด้ออ่ะ นี่นะครับห้าหมื่นสามเทปเทปเอ้านี่นะครับ
ยางเลยลูก
นาเดินเดินลูกเดินอ่ะไปไปฮะนี่เออ
ไปยางไป
อ่ะเดินอันนี้
เดินหน้าไปยางดีพ่น
อันนี้จับให้ยืนเบิ่งนิ่งๆซื่อๆเราพี่น้อง
พ่น ไปยางให้พ่นมึง
อ่ะตำนี้บ่มีนะครับเนาะเดินบัดนี้
ไปยาง ยางงามปัญญัง
เอออันนี้
พ่น แม่อ่างลึกความครับพุ่นอ่ะสีดี
ครับผมหุ่นเราต้องจับให้เบิ่งนิ่งๆซื่อๆ
อ่างลึกครับผม
อ่างลึกดี อ่าเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งทางนี้อีกนะครับเนาะ นี่
ยางสวยงาม
โอเคนี่เบิ่งแม่ชัดๆบัดนี้
ไปยางให้เพิ่นมึง
อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่ครับลูกเอาห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันครับผมห้าหมื่นห้าบ่เปิดออกเปิดห้าหมื่นสามยันบ่ได้ขาย
ครับผม ครับ นี่
อ่างลึกมากครับ
นี่ครับผมเบิ่งมุมไกลๆ เอามาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้อง
สีดีพร้อม
นี่ตัวตัวเจ็ดหมื่นเจ็ดคูนี่นะครับเด้อ อ่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ เอออยากได้คู่ไหนมาพี่น้องครับนี่แหละขอของหอยวินะครับเนาะ คุณหูหูเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับพี่น้องครับจะเป็นคู่ใดเด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่ครับกูต่อไปเลยครับ
มีอีกหลายคู่อยู่พี่น้อง เออเดี๋ยวให้คนไล่ลูกขึ้นเข้ากัน
มึงให้จบว่ามึงให้จบ
ดูให้จบนะครับ
ของถือมีหลาย
มีเหลือหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อดูให้จบคลิปกันแล้วกันมีง้อกัดแม่ลูกให้พร้อมอ่ะลูกขึ้นมาลูก
ต้อนรับบ่ได้พ่อพี่เป็นชู้ปีนึงก็เลยต้อนรับหลนจังหน่อย
เออ เออนี่ครูนี่กับลูกเทพเพื่อกันพี่น้อง
ของขือได้ครับนี่ลูกเทียบเทียบนี่ของขือได้ครับนี่
ลูกเทพเทพของถือว่าสันเป็นแม่แดงใส่ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบลูกตัวแม่จักเดือน
ลูกลูก ลูกประมาณสองเดือนกว่าครับผม
ประมาณสองเดือนลูกแดงแดงครับพี่น้อง
ลูกสติงเล่ครับผม
ลูกสติงเล่แดงเข้มพร้อมนะครับนี่ประมาณสองเดือนกว่าๆเออนี่เบื้องข้างนี่ ตัวบักเงานะครับเนาะ
แม่เพิ่นอยู่บ่ค่อยเคยเคยพอกล้องปานใดดอก
ครับผม
งัวไทยบ้านเฮา
เออนี่งัวบ้านๆงัวจากคอกชาวบ้านนะครับพี่น้อง
ครับผมว่าอยากคอกชาวบ้านครับ
เออนี่สิพาเบื้องทางนี่ เดี๋ยวได้ผมยางอ้อมข้าวกันพี่น้องครับ นี่มุมนี้ย้อนแสงมืดจังหน่อยว่าเป็นอย่างที่ นี่นะครับเด้อ นี่เบิ้งแม่คักๆนะครับเดี๋ยวราคายังฟังเด้อพี่น้องเบิ้งง้อเกินอ่าเบิ้งโตแม่นะครับเนาะอ่าเบิ้งที่ละโตก็ได้ขันยุ่นเอาคู่นี้เท่าไหร่นี่
สามหมื่นสามพันบาทครับ
อ่ะสามหมื่นสามนะครับเด้อเอาแม่เดินไปเลยวันนี้สิพาเบิ้งลูกวันนี้ครับโอเคอ่ะนี่สามหมื่นสาม
เอาเมืองลูกบัดนี้ เอาเมืองลูกบัดนี้เอา
อันนี้ต่อได้นะครับเด้อ
สามหมื่นสามพันบาทครับผมต่อรองได้ครับ
สามหมื่นสามต่อรองได้นะครับเดี๋ยวได้พี่น้อง
เอาเมืองลูกบัดนี้
อ่ะ เบิ้งลูกอ่ะนี่นะครับ สามหมื่นสาม
ลูกเด็ดเลยครับ
เอาแม่เออเอาแม่อ้วยขังไปครับเออนี่นะครับให้แม่
ลูกเด็ดเลยครับหนังก็ย่นย่นครับลูกสาว
เอาลูก เอาลูกไปทางแม่แม่อย่าหันหน้าใส่กล้องไหล
<laughs>
เออเห็นตาหน้าทันแล้วเอา
เพิ่นเชียงดีดอกลูกเพิ่น
เชื่องดีเอาพี่น้องครับ ว่าจากท่าย้อนเสียงเดี๋ยวนั่งอยู่มุมนี่นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ลูกไปทางคุณกัน
เอา
เออนี่โอเคแล้วครับเดี๋ยวสีน้ำเมืองลูกอย่าเห็นไล่ข่างสนุก
<laughs>
นี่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 สามหมื่นสามครับผม
ลูกงามครับ
เออ
หนังกำลังไหล
นี่นี่นี่
หนังกำลังย่น
เอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เมื่อยลมชุ่มเมื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อยไรแล้ว
แม่หน่วยไรเอาตัวต่อไปนะครับเด้อ
ต่อไปลูกไปใส่น้อบ้านนี้
นั่นเด้ลูกยืนอยู่เป็นบ่นี่
บ่แม่นลูกแม่พุ่น
อันนี้ก็แม่ลูกเตะ
แม่ลูก
เดี๋ยวหยุดไว้จังนั้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมหยุดแป๊บนึงครับอะไรลูกกัน
เออเดี๋ยวหาอะไรเข้ากันเดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ลูกคู่นี่แต่สามสิบสาม
อยู่ใส่น้อบ้านนี้เดี๋ยวนี้คอก
เออเดี๋ยวให้ไอ้เราไปหาอะไร ลูกมากันนะครับเนาะนี่
หูอยู่แล้วครับหูสุดโต
นี่หูสุโตเด้อครับเด้อพี่น้อง ไปเออนี่นี่นี่เห็นไปพี่น้องผมอยากเห็นว่าชัดดินี่ไหมสามหมื่นสามคูนี่แหละเอา มาเลือกเอาเดี๋ยวให้เราไปหาอะไรลูกมากันพาเบิ้งคูใหญ่ครับ อ่าพี่น้องครับคูต่อไปก็น่าจะเบอร์ที่เก้าเด้อครับลูกมาแล้วพี่น้องบัดนี้แต่ว่าแดดกับสิบดจังหน่อยเด้อครับเด้อง้อใหญ่ครับสีก็อ่าถือว่าดีอยู่หรอกครับผมตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้เห็นว่าเป็นแม่ลูกแม่ท้องน้อยเนาะ
ครับผมแม่ท้องรับประกันท้องครับ
อ่าแม่แม่ท้องพ่อใดครับ
แม่ท้องสติงเล่สองเดือนกว่าครับ
สติงเล่สองเดือนกว่าแม่สูงร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุนี่
ครับผม ตัวท้องเรียบร้อยครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงมาร้อยห้าสิบได้ครับผม
ร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อสติงเล่เด้อครับพี่น้องตัวท้องให้แล้ว
ไม่ให้ลูกกินนม
บัดนี้ บัดนี้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกมันหกเจ็ดเดือนครับผม
หกเจ็ดเดือนนะครับเด้อลูกโครงสร้างใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะ อันนี้แม่ก็สิเริ่มงุนหงิดจังน้อยพี่น้องเห็นท้องเห็นหยังแน่นะครับ
ครับผม ไม่อยากให้อัน ลูกกินนม
ครับแต่มันท้องแล้วทั้งมันท้องแล้วนะครับเนาะเออซื้อสองได้
ลูกสาวเป็นลูกสาวของไอ้ไว้แซดสองหนึ่งหาครับผม
ลูกของโรเบิร์ตนะครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกโรเบิร์ตอ่ะ
วันหกเดือนเจ็ดเดือนครับ
คู่นี้ไอ้เปิดเท่าไหร่นี่ ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดที่ห้าสิบสามครับ
หาหมื่นสามอันนี้คือซื้อสองได้สามนะครับ
ครับซื้อสองได้สามเปิดห้าสิบสามครับ
เออเอาแม่ย่างครับอันนี้ตรงไปเลยเอาตรงไปก่อนครับ
ไหนลูก ไป
เดินหน้าตรงไปก่อนเอาแยกออกจากกันก่อนตรงไปทางพี่เออนี่นะครับเอาวนซ้ายมาครับบัดนี้
ไป
เออวนซ้ายไปทางครับ
ไปเลยครับไปเลย
วน เอาวนซ้ายไปทางพูดครับ
วนไหมไป วนไหม
เออเอาเลยซ้ายไปเออ
ไป
ยังเสร็จเห็นจะสัตว์เอาบัดนี้เดินตรงไป ติดเห็นไล่ข่างครับเออตรงไปเลยตรงไปเรื่อยๆครับสี่แยกออกจากกันให้เบิ้งนี่แหละหาหมื่นสาม นะครับ
มันบ่อยากให้ลูกกินนมครับ
เออโอเคครับพี่น้องเอานี่แหละผู้ใดมักงัวใหญ่มาเอาตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ
ผมมีครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
ประกันตำหนิให้นะครับเนาะ อ่ะ นี่ลูกเพิ่นลูกกับน้ำมันกินนมพี่น้อง
วนกินนมครับ
เออ ลูกกับวนน้ำกินนม เออแม่ก็ว่าอยากให้ลูกกินนม อ่ะ นี่นะครับท่านเนี่ยเบิดนะครับมีอีกสองคูพี่น้องลูกเทพๆเลยนะครับเนาะ มาเบิ่งเอานี่ สามคูสุดท้ายนี่สีอาจจะบ่แจ่มไปเลยนะครับเด้อขี่ฝ่าก่อนเนี่ยมาบังแดดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคูต่อไปอีกนะครับ นี่แม่ท้องแล้วอ่ะ อะไรก็มาเอาเออนั่นแหละ นี่นะครับลูก ลูกส้นสูงร้อยยี่สิบกว่าแล้วล่ะแม่นี่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้เราผูกง้อไปกันเดี๋ยวสิพาเบิ่งคูต่อไป มันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แล้วคู่ต่อไปนะครับลูกเด็ดๆคือกัน
นี่เอามาเลือกเอานะครับ ต่อไปนี่ลูกยังหนายังเทพนะครับเนาะอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ที่สิบเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่ะเอาไล่ลูกออกไปพุ่นครับ อันนี้แม่ท้องไปไปไอ้นี่
แม่พารอบสองเดือนครับ
โอ้ตัวนี้ลูกบัก
พาพารอบสองรอบ
เออไล่ลูกเขาทั้งเออนี่นะครับ อ่ะลูกพ่อได้บุบักงามเลยตัวนี้
ลูกของนิวสติงครับผม
นิ้วสติงจักเดือนละครับ
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนครับ
ประมาณเจ็ดแปดเดือนแม่ใส่พ่อได้ครับ
ใส่ วี แอล โลโจ้ครับผม
วีเอลโรโจ
ครับผม
ประมาณสองเดือนเนาะเอ้ยประมาณ
ครับผมลูกสาวนิวสติงครับ
บัวานี่ประมาณจักเดือนก็ใส่ไว้
ใส่ไว้พารอบสองรอบครับ
โอ้สองรอบนะครับพี่น้อง
ครับยังตรวจไม่ได้ครับ
เออทั้งทั้งตรวจท่านได้เด้อพี่น้องเอาลูกของนิ้วสติงตัวบอกใหญ่นั่นหนา จักเดือนแล้วก็ครับตัวนี้
ลูกสาวประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนครับ
เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับเด้อเงาหางใหญ่ๆนะครับโอเค
ถ่ายดีครับผม
เออถ่ายหนาๆเลยนะครับเนาะ
หนาลึกมากครับตัวนี้
นี่ ตัวย่างหนาเด้อครับพี่น้อง ซื้อสองรุ่นสามอันนี้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเอาอย่างบอกเลยครับ นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดคู่นี่ซื้อสองรุ่นสามนะครับคู่บักใหญ่เลย นะครับมืด คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดที่ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
ห้าหมื่นสามนะพี่น้อง
ครับผมลูกหนาลึกมากครับ
ลูกหนาลึกเอาดึงแม่ขึ้นไส้ครับบัดนี้จะได้เห็นด้านข้าง
แม่ก็กินยาเก่งโพดสิบ่ติดแล้วบ่กินยาดีไหม
เออ นี่นี่นี่ นะครับเนาะคู่นี้ห้าหมื่นสาม
อ่างเหรอแม่
นี่เบิ้งตัวลูกเด้อพี่น้องนี่เบิ้งลูกบักย่างหนาเลยนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องต้องเบิ้งตัวจริงเอานะครับเนาะตัวหนาๆใหญ่ๆ
เอาเลยครับเอาธรรมชาติดีแล้วไม่ต้องไปเกามันหรอก
สีเป็น เออนี่ธรรมชาติ
อย่ามาหาลูกอีกหน่อยลูกมันไก่โพด
เดินเดิน
อย่ามาอีกลูกเออพอลูกพอ
นะครับ นะครับ
เอา
นี่คู่นี่นะครับห้าหมื่นสามตัวจริงย้ำมางามสีสวยเด้อครับพี่น้องเด้อ
มันบ่แดดครับมันบ่แดด
มันบ่แดดซื้อๆนะครับเนาะ
<laughs> มันเมฆครับเมฆบัง
เออมาเบิ่งตัวจริงเอาเพราะว่าผมจะซีเรียสกับเรื่องสีเรื่องแดดเหลือเกิน
ยกขึ้นดูลูกอย่าก้มไหมล่ะ เขาให้บัดก้ม
นี่นะครับ
มึงหลังเพิ่นกว้างนอนได้เลยครับหลังลูกสาวเพิ่น
อ่ะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไปปิดท้ายครับพี่น้อง เป็นงัวกัดเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูก อ่าพี่น้องครับมาเบิ่งงัวกัดคู่สุดท้ายครับพี่น้องครับวันนี้เป็นงัวกัดอ่าแม่ลูกตัวแม่แล้วก็ใส่ใหญ่พร้อมเด้อครับพี่น้อง อ่าใส่ใหญ่หัวโล้นสีบักตาลนะครับเนาะ เอาไอ้แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่
สูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับผมแม่
ร้อยสี่สิบเจ็ดได้แม่ไอ้ลูกจักเดือนละครับ
ลูกประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับ
หกถึงเจ็ดเดือนลูกตัวใหญ่เด้อครับเด้อสูงร้อยอ่ายี่สิบกว่าได้นะครับเป็นลูกตัว
ลูกหลอดไม่มีใบมีหลอดเด้อครับ
อันนี้ก็ครับ
เป็นลูกหลอดแต่ว่าไม่มีใบมีหลอดให้ครับ
อ่าเป็นลูกหลอดแล้วครับพี่น้องแต่บ่มีใบบ่มีหลอด
ครับผมพี่ไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นหาให้พ่อพ่อ
อ่านะครับ อ่ะนี่เด้อเอาปล่อยเลยครับเดี๋ยวเออปล่อยเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพิ่มเติมนะครับเด้อเอาอันนี้เริ่มใหม่นะครับอันนี้เป็นแม่ลูกกัดตัวแม่หัวโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกลูกนี่เป็นตัวแม่ประมาณอ่าหกถึงเจ็ดเดือนนะครับเนาะ แล้วก็เป็นลูกหลอดแต่บ่มีใบนะครับพี่น้องเออตำหนิบ่มีหรอกครับผม อ่าเดี๋ยวสิพาอ่าพี่พาน้องถามราคาให้เบิ่งนะครับเนาะคู่นี้ว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใดสำหรับผู้หางัวกัดอยู่นะครับเดี๋ยวหาจังหวะกันพี่น้องเออเอา คู่นี้ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพี่น้อง
ครับผมเอาเลย
แทบจะบ่เสือแล้วครับสามหมื่นสามนี่
เอาเลยเปิดสามหมื่นสามเลยครับลูกก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้วครับยังไม่ได้ลูก
เออลูก ครับ โอ้เอากำไรต่อได้ส่วนพี่น้องนี่สามหมื่นสามนี่คืองัวตัวบักไงเด้อครับงัวกัดนี่ อ่ะสามหมื่นสามนะเบิ่งทางหน้า
เปิดให้เลยครับ
ลูกนี่ที่เป็นบามันมาหลายเลยล่ะ นี่ นะครับผู้ใดหาสีออกสีบักตาลอยู่ล้นธรรมชาติพร้อม
ลูกก็เป็นลูกหลอดครับแต่ว่าไม่มีใบมีหลอด
ตัวใหญ่ๆ ลูกหลอดเด้อครับเด้อพี่น้องเอาผู้ใดเห็นสีบ่ชัดเดี๋ยวผมยังอีกทวนให้เบิ่ง อีกที่หนึ่งนะครับเนาะนี่ นี่สามหมื่นสามมองตัวจริงเอาครับผม
สูงใหญ่ยาวมากครับตัวนี้
สูง ใหญ่บักคักเลยล่ะตำหนิบ่มีนะครับ อ่ะนี่หาแบบใดอยู่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่อได้อีกไหมพี่น้องเอาซ้ำใดอีก
ต่อได้อีกครับ
นะครับเนาะ อ่ะ นี่อู้หนูหลายๆครับพี่น้องเอาอย่างไรตัวใดมาเอาเด้อครับพี่น้องครับว่าสิยางทวนละเมอยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ